สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมพีเจกุ้งเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
แล้วผม ดีเจมะโด่งและศพครับ
ครับผมนะวันนี้เราสองคนนะครับเป็นพิธีกรร่วมนะฮะ
ใช่นะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษครับเป็นวันที่น้องๆจะได้คิดท่าบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ present กับรุ่นพี่ดูซึ่งตอนนี้รอบแรกผ่านไปแล้วเป็นไงบ้างพี่โด่ง
โอ้ไม่ไหวครับต้องไปซ่อมตามบ้านนะครับ
โอ้โหนะ
เดี๋ยวขอเชิญไปตามบ้านเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปตามบ้านเดี๋ยวเราจะไปที่
ขอไปบ้านหนึ่งก่อน
บ้าน โอเคครับบ้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามผมมาไปดูบ้านหนึ่งก่อนเลยครับ
บ้านหนึ่งครับบ้านหนึ่ง
นี่เราก็มาถึงเขตบริเวณของบ้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหนึ่งกันว่าตอนนี้บ้านหนึ่งไปถึงไหนแล้วถ้าบ้านจะผ่านหรือไม่
เดี๋ยวต่อไปขอเชิญสัมภาษณ์พี่บ้านเลยนะครับ
โอ้ผมว่าภูมิใจนะครับที่ได้ผมพี่บ้านที่นี้ มีอะไรครับ
ผมยังไม่ถามเลยครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่บ้านนะครับว่าวันนี้ท่าของบ้านหนึ่งจะผ่านหรือไม่ผ่านพี่เบียร์พี่โอเค
โอ้สบายมากบ้านหนึ่งเราสุดยอดแล้วบ้านอะไรเนี่ย มาสัมภาษณ์อะไรครับเนี่ย
ผมเป็นพิธีกรครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านต่อไปเลยแล้วกันครับบ้านนี้จบ
บ้านสองเลยกันครับ
เวลามีน้อยครับ ต่อไปเรามาที่บ้านนี้นะครับเราซึ่งเรายังไม่รู้ว่าอยู่บ้านอะไรครับพี่แบงค์ครับ
อันนี้บ้านเลยครับ
พี่แบงค์บ้านอะไรครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านห้าครับ บ้านห้าครับบ้านห้า
อ๋อบ้านห้า
ตอนนี้มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ตอนนี้เท่าที่คิดนะครับ ว่ากินขาดครับ จริงๆกินขาดบอกตรง
อ๋อ
ในความเฮี้ยของเรากินขาดแน่นอนครับ
เดี๋ยวขอกล้อง
อันนี้ครับ
เดี๋ยวครับ
นี่คือบ้านห้า
ครับครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปบ้านต่อ
ครับผม เดี๋ยวเราไปบ้านนี้นะครับบ้าน
เดี๋ยวครับ
ไปเลยดีกว่า
นี้นะครับบ้านนี้เลย
เดี๋ยวครับครับ
บ้านนี้เลย
ครับ
พอแล้วพอแล้ว
บ้านนี้เลยครับบ้านนี้
พอแล้วครับ
บ้านนี้ครับบ้านนี้
ครับเรากลับ
ขอทราบ
มาอีกบ้านนึงครับบ้านนี้เรา
ถาม
สอบถาม
อันนี้บ้านเจ็ด
บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านเจ็ด
ครับมีอะไรครับ
นี่บ้านไหนครับบ้านไหน
บ้านสองครับ
บ้านสองนะครับ
ครับบ้านสองนี่
ขอสัมภาษณ์พี่บ้านสองบ้านครับเขากำลังทำอะไรครับ
ครับ ครับ พอเข้านะเป็นจำปีมันต้องถอนบ้านสองครับ ตอนนี้ก็ดูได้
บ้าน
บ้านสองถอนบ้าน
ละเอียดนะครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ผมว่าไม่ผ่านหรอกครับอาจจะได้รอบ6 คน6 ทีมสุดท้ายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเราเชิญไปดูเหตุการณ์ปัจจุบันครับ
โอเค เหตุการณ์ปัจจุบัน
นี่เลยแล้วกันนะครับ
ครับผม กับพวกเราพีเจสองคนนะครับพีเจกุ้งและพีเจด่วนครับเช่นเคยครับเจอกับเราทุกสัปดาห์นะฮะสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่สนุกมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
เจอแล้ว เวลานี้เราขอตัดไป
ที่ปรมิธี
ประพิธีเต้นเลยแล้วกัน
<laughs> โอเค